สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนสำบายกันดีบ่จ้า อากาศหนาวแม่นบ่จ้า ทางเมืองไทยเฮาได้ยินข่าวว่าอากาศหนาวเนาะ กะรักษาสุขภาพกันนำเด้อจ้าทุกผู้ทุกคนเนาะ เป็นห่วงดูแลสุขภาพร่างกาย อากาศกะเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝน เดี๋ยวปานนั้น ร่างกายเฮามันปรับบ่ทันจ้ะ อยู่นี่คือกันจ้ะ อยู่นี่กะเดี๋ยวก็คือกัน มื้อหนึ่งมีสามฤดู เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนตก แต่ว่าร้อนนี่สิบ่ค่อยมีแล้ว ช่วงนี้สิมีแต่หนาวกับฝน ปรับโตจ้ะ ปรับโตสนั่นฟั่นฟื้น แต่ว่าดีแต่ว่าร่างกายข้อยคือว่าปรับตัวทัน ปรับตัวได้เร็วเนาะ หนาว หนาวปานใดคิดเบิ่งพี่น้อง หนาวจน อยู่เมืองไทยข้อยบ่เคยตีนแตก เอ้า บ่เคยตีนแตกจ้ะ มันเกี่ยวกับหนาวหรือเปล่าบ่รู้ แต่ว่าข้อยสันนิษฐานว่ามันจะเกี่ยวกับหนาว อยู่เมืองไทยบ่เคยตีนแตก มือ แขนแตก แตกฮอดแขนพี่น้อง แตกลามขึ้นฮอดแขน ตีนแตกอะว่า ไอ้ส้นตีนน่ะ เออ ส้นตีนแตก มาอยู่นี่ปีเดียวจ้ะ ปีที่แล้วก็บ่แตก นี่ มาเนี่ย มาปีนี้ มาปลายปีนี้ล่ะ ส้นตีนแตกเสยพี่น้อง เออ ข้อยก็สงสัย อะ อยู่เมืองไทยคือบ่เคยเป็นจักเทื่อน่ะ ไม่เคยส้นตีน <laughs> ส้นเท้าแตก ขออนุญาตเด้อค่ะ ขออนุญาตพูดบ่สุภาพ อยู่เมืองไทย แบบมันก็ปกติเนาะ ไอ้จักเท่าใดปีตีนบ่เคยแตกจักเทื่อ ส้นตีนบ่เคยแตก มาอยู่นี่ ปีกว่า ส้นตีนแตกอะพี่น้อง เวลานอนมันก็สิติดผ้าห่มจั่งซี้เนาะ ติดผ้าห่มแบบไปพร้อมจั่งซี้ เออ ข้อยก็เลยคิดว่ามันเป็นนำอากาศหนาวหรือเปล่าวะ แต่ว่าตีนไม่มีเหงื่อเด้ อยู่นี่ตีนบ่มีเหงื่อ แต่ว่าอยู่เมืองไทยนี่ข้อยใส่รองเท้าทำงาน ตีนจะมีเหงื่อแล้วก็มีกลิ่น มีกลิ่นเหม็น แต่ว่าอยู่นี่ตีนบ่มีเหงื่อ ถึงมีก็มีนิดเดียว แล้วก็ตีนแตก มันหนาวหลายพี่น้อง เออ เข้าเรื่องเลย เว้าโดนแล้ว มาเข้าเรื่อง ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้าเด้อ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆๆๆ ไป เนาะ มื้อนี้บ่ลืมเว้า มื้อนี้เว้าก่อน <laughs> ก่อนเว้า แต่ว่าก็เว้าไปโดนเติบแล้วล่ะ เข้าเรื่อง กะตามหัวข้อเลย ก็ ข้อยรู้สึกว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่โชคดีของข้อยจ้ะพี่น้อง เป็นเดือนที่โชคดีเนาะ ก็ได้รับจดหมายให้ไปสัมภาษณ์กรีนการ์ด แล้วก็อาจจะผ่านกฎ YouTube ภายในเดือนนี้ หรือเดือนหน้า เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ปลายเดือนแล้วเนาะ ภายในเดือนนี้ผ่านกฎ YouTube เฉยๆนะคะ แต่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ผ่านแค่กฎแค่นั้นนะพี่น้อง แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือว่ามีเรื่องดีใจกับเพื่อน ถือว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะพี่น้อง เป็นเพื่อนรุ่นพี่เนาะ ที่เกี่ยวกับสายฝอนะพี่น้อง คือว่าทางเพื่อนสามีเนาะ ทางสามีก็ไปรู้จักเพื่อน ติดต่อให้แบบว่าผู้สาวไทยให้ แต่ว่าเพิ่นแบบบ่ได้มองหาสาวไทยดอกจ้ะ ฝรั่งคนนี้คือไม่ได้มองหาสาวไทยเพื่อจะมีคู่ชีวิต แล้วก็ไม่ได้มองหาสาวฝรั่ง คือว่าลาวอยากอยู่ตัวคนเดียวแบบโดดเดี่ยวเดียวดายนะพี่น้อง <laughs> ลาวเป็นคนแบบนี้ ตอนแรกคุยกับสามี โสด ไม่เคยแต่งงานว่าซั่น กะเขาบ่ได้สนใจ เขาบ่ได้ถามหาดอก แต่ว่าสามีข้อย ไมเคิลเป็นไปถามเขา คล้ายๆว่าเหมือนไปยัดเยียดจั่งซี้นะ เหมือนไปยัดเยียด แต่ว่าอยากให้เขาได้มีแฟนคนไทย ได้มีภรรยาไทยเหมือนเจ้าของว่าซั่นเถาะ ก็เลยไปถามเขาเบิ่งว่า สนใจบ่ว่า ไอ้เมียฉันมีเพื่อนอยู่ว่าซั่น หลายคนอยู่ เธอสนใจบ่ว่าซั่น ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธเด้จ้ะ ตอนแรกพ่อใหญ่อันนี้เพิ่นปฏิเสธ เพิ่นว่าเพิ่นอยากอยู่ผู้เดียว มักชีวิตสันโดษ เพิ่นว่า ก็แล้วกันไป บัดทีพอมื้อใหม่มาเปลี่ยนใจซะแล้วพี่น้อง มื้อใหม่มาเปลี่ยนใจ เพิ่นก็ว่า ลองคบกันดูเนาะ ลองคบ ลองศึกษากันดู ข้อยก็ดีใจเนาะ แต่ก็ดีใจว่าเนี่ยลาวเปิดใจ แล้วก็จะได้ติดต่อให้เพื่อนรุ่นพี่เนาะจ้ะ ก็เลยแลกเฟซบุ๊กกัน เอาเฟซบุ๊กไอ้เพื่อน ขอเรียกว่าเพื่อนสั้นๆก็แล้วกัน เพื่อนข้อยให้ฝรั่งคนนั้น ก็ตอนนี้เพิ่นก็อยู่ในช่วงที่กำลังศึกษาดูใจกัน กำลังคุยกันนะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งจะคุยกันก็ถือว่าโอเค ไปในระดับหนึ่ง คือว่าทางผู้ชายก็ชอบ ทางผู้หญิงก็ชอบ ดูจากลักษณะแล้วเนาะ ผู้ชายคนนี้บ่แก่จ้ะพี่น้อง ไม่แก่ ประมาณอายุน่าจะ 40 ต้นๆนี่แหละ 40 ต้นๆ แล้วก็ดูดีจ้ะ ไม่มีครอบครัวเนาะ ก็ถือว่า พี่คนนี้เพื่อนข่อยคนนี้โชคดีเนาะจ้ะ ลาวเป็นคนนิสัยดีพร้อมล่ะพี่น้อง เฮ็ดงานอยู่ที่เดียวกัน ทำงานอยู่ที่เดียวกันกับข่อย กับทำงานอยู่แผนกเดียวกันกับสามีข่อยนั่นล่ะ สามีข่อยติดต่อให้เนาะจ้ะ ก็กำลังคบหาดูใจกัน ก็ดีใจนำเพิ่นเนาะจ้ะ แบบว่าเฮาเห็นเขามีความสุข เฮาก็มีความสุขไปนำน่ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ คือว่าก่อนข้อยสิติดต่อฝรั่งให้นะพี่น้อง บ่แม่นว่าข้อยสิติดต่อให้มั่วซั่วคือกัน ข้อยก็เบิ่งทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายพร้อม ทั้งผู้หญิงทั้งเพื่อน เพื่อนข่อยคนนี้ คือว่าเพื่อนรุ่นพี่คนนี้ก็คือว่า เป็นเพื่อน เป็นพี่ที่รู้จักข่อยทางยูทูบน่ะพี่น้อง ไม่ใช่เพื่อนที่เคยเห็นหน้าที่เคยคุยกันมาก่อน คือว่าลาวติดตามข่อยทางยูทูบ ก็เลยแลกเฟซบุ๊ก เพิ่นก็เลยทักแชทมาทางเฟซบุ๊ก ก็เลยแบบว่าคุยกันแบบถามไถ่กันถูกคอ แบบถามไถ่กันตลอดว่าซั่นเถาะ คุยกันตลอดก็กลายมาเป็นสนิทกันเนาะ ข่อยก็บ่ได้ให้ติดต่อไผให้มั่วซั่วคือกัน บ่แม่นว่าเขามาหาข่อย ติดต่อฝรั่งให้แหน่จั่งซี้ ข่อยว่า เออ ได้ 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 บัดนี้หายไป ก็จั่งมาทักเฮา เออ ฝรั่ง สิมีฝรั่งติดต่อให้บ่ล่ะ สิมีบ่ล่ะ จั่งซี้ ก็บ่เอาเด้อจ้ะ แบบนี้ข้อยบ่เอา แบบว่าเหมือนอยากได้ เหมือนอยากให้เราติดต่อฝรั่งให้ แค่เวลาทักแชทคุยมาหาเฮาแค่นั้น ก็บ่เอาแบบนี้จ้ะ แบบว่าข้อยบ่มัก ข้อยมักคือว่าคนที่ ไม่ใช่จะหวังผลประโยชน์อย่างเดียวนะพี่น้อง แบบว่าคุยถามไถ่ความเป็นอยู่เฮา คุยกันกับเฮา ธรรมดาเหมือนเพื่อนๆ คุยกันทั่วๆ ไปนั่นน่ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่า นานๆ เขามาหาเฮาที อันสิได้บ่ฝรั่ง อันยามใดสิได้ จั่งซี้ บ่เอาจ้ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก่อนที่เมืองไทย ที่เคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อน ข้อยก็บ่หาให้พี่น้อง แต่กี้ข้อยว่าข้อยสิหาให้อยู่ แต่ว่าทุกมื้อนี้ข้อยเปลี่ยนใจแล้วจ้ะ ข้อยเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ใช่ว่าอยากคุยกับเราเฉพาะอยากให้เราหาฝรั่งให้ บ่เอาแบบนั้นจ้ะพี่น้อง ก็ต้องเลือกคนนำคือกันเนาะ นะจ๊ะ กะตอนนี้กะดีใจกับคู่รักคู่ใหม่เนาะ เอาคู่รักคู่ใหม่เลยเด้ข่อย <laughs> อีหลีจ้ะพี่น้อง แบบว่าเฮามีความสุขไปนำเขา ดีใจไปนำเขา เห็นเขาแบบว่ากำลังแฮปปี้จั่งซี้นะ ก็คาดว่าปีหน้าจ้ะ คาดว่าปีหน้าเนาะ ข่อยกับสามีสิจะไปเที่ยวไทยเนาะจ้ะ จะไปเที่ยวไทย ถ้าดูสถานการณ์โควิด โควิดอยู่นี่ แล้วก็อยู่ไทยพร้อมเป็นจั่งใด ถ้าไทยยังเปิดประเทศ แล้วก็กักตัว 14 มื้อก็บ่เป็นหยัง ก็ไปได้ ก็คิดว่าตั้งใจว่าสิไปอยู่คือเก่า ถ้าไทยไม่ปิดประเทศ หรือว่าที่นี่ไม่ปิดประเทศอะไรก็แล้วแต่ จั่งสิบ่ได้ไปนะพี่น้อง ไอ้วางคาดการณ์ว่าปีหน้า กลางปีหน้าจะไปเที่ยวไทยนะคะ แล้วก็สิพาฝรั่งคนนี้ไปเจอกับพี่นะคะ ไปเจอกับเพื่อน ไปเจอกับเพื่อน เพื่อนรุ่นพี่คนนี้เนาะจ้ะ ไปเจอกัน ไปหากัน ไปเจอกัน แล้วก็ไปกักตัว <laughs> 14 มื้อ บ่เป็นหยัง เพราะว่าให้เขาคุยกับทางงานทางนี้ก็ได้อยู่ ก็สิพาลาวไปนำล่ะพี่น้อง นั่นล่ะ มาบอกเรื่องว่าติดต่อฝรั่งให้เพื่อนรุ่นพี่สู่พี่ๆน้องๆฟังเนาะ กะมาฟังรอเบิ่งอัปเดตสถานการณ์ต่อๆไปว่าความรักจะสมหวังหรือว่าสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวสิมาอัปเดตสู่พี่ๆน้องๆฟังเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ มาพ้อกันในคลิปหน้า สิออกไปทำงานจ้ะ เบิ่งชุดทำงานข่อย ไม่ใช่ชุดไปเกี่ยวข้าวนะคะ นี่ชุดไปทำงานจ้ะ เขาไปใส่สีทึบๆแบบนี้พี่น้อง ชุดไปทำงาน ใส่สีทึบๆ ห้ามมีลวดลายอะไรจั่งซี้นะ ก็เลยแต่ละมื้อมันเป็นคือจั่งชุดไปเกี่ยวข้าวไปซั่นนะ มาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ